The Family Buddy of your life.
พลิกแฟ้มคดีที่หนึ่งการจดทะเบียนรับรองบุตรนายไม้กับนางสาวซาซารักใคร่ชอบพอมีความสัมพันธ์กันจนให้กำเนิดเด็กหญิงคนหนึ่งโดยไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสวันดีคืนร้ายเมื่อทั้งสองฝ่ายตัดสินใจเลิกรากันไปนายไม้จึงต้องการจดทะเบียนรับรองบุตรเพราะคิดถึงผลประโยชน์ที่จะตามมาของลูกในภายภาคหน้าจะสามารถทำได้หรือไม่และควรทำเมื่อไหร่ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะได้คุยกับท่านอดีตกรรมการสภาทนายความอาจารย์ชัยยงอัจฉานนท์อยู่กับเราตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณแอนครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะประเด็นของกฎหมายครอบครัวเนี่ยอาจารย์อยากจะให้คำจำกัดความยังไงบ้างคะ
ครับกฎหมายเนี่ยเขาเข้ามาจัดระเบียบชีวิตของผู้คนนะในทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องของคู่หนุ่มสาวที่เขาตกลงปรงใจที่จะครองรักครองเรือนกันนะ
ค่ะ
ก็ไม่วายกฎหมายจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย กฎหมายในที่นี้เรื่องนี้โดยตรงก็คืออยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับอยู่ในบับห้าซึ่งทั้งบับเนี่ยมี
ค่ะ
เกือบเกือบสองร้อยมาตราเนี่ยนะครับ
อือหือ
ก็พูดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวโดยเฉพาะเลยต้นตั้งแต่ว่าถ้าเกิดคู่หนุ่มสาวเนี่ยนะครับเขารักใคร่ชอบพอกันและอยากจะครองชีวิตคู่ร่วมกันเนี่ยก็เริ่มต้นจากคำจำกัดความของคำว่าของมั่นของมั่นคืออะไรสินสอดคืออะไรนะครับฝ่ายชายต้องให้กับฝ่ายหญิงฝ่ายชายต้องให้กับพ่อแม่ของฝ่ายหญิงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เมื่อให้กันไปแล้วเนี่ยให้แล้วก็คือให้เลยก็เป็นของของผู้รับเลยนะครับแต่จะมีโอกาสเรียกคืนได้ไหมมีนะครับถ้าเกิดปรากฏว่าในภายหลังการสมรสเนี่ยไม่สำเร็จต้องปรากฏว่าเป็นความผิดของฝ่ายผู้รับคือฝ่ายหญิงหรือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงฝ่ายชายก็สามารถเรียกคืนได้พอผ่านขั้นตอนการมั่นหมายแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนของการอาวิวาของการแต่งงานนะครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
คำว่าวิวาแต่งงานเนี่ยเป็นภาษาของชาวบ้านที่ปฏิบัติตามประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในทางกฎหมายเนี่ยใช้คำว่าสมรสทีนี้การสมรสที่กฎหมายให้การรับรู้เพื่อที่จะรับรองและก็คุ้มครองเนี่ยนะครับจะต้องเป็นการสมรสที่กฎหมายกำหนดไว้คือจะต้องจดทะเบียนสมรส
อ่ะอันนี้กฎหมายจะรับรอง
อ่า ใช่นะครับถ้าหากแต่ก็คนจำนวนมากนะ
ค่ะ อืม
ที่ รักใคร่ชอบพอกันจัดพิธีแต่งงานใหญ่โตมโหฬารนะครับแต่ว่าไม่ได้ไปจดทะเบียนสมรสนั่นก็ถือว่าเป็นคู่ที่เขาอยู่ด้วยกันถ้าเกิดไม่ได้จดทะเบียนสมรสเนี่ยสิทธิและหน้าที่ต่างกันเยอะเราจะค่อยๆมาไล่เลี่ยงกันเผื่อว่าท่านใดที่อยู่กันมานานและยังไม่ได้ไปจดทะเบียนนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะเปลี่ยนใจไปจดทะเบียนสมรสก็ได้
ถ้าได้ฟังรายการนี้ <laughs> ค่ะ
ครับไปจดทะเบียนสมรสย้อนหลังทีหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีผลหลายอย่างเนี่ยนะครับให้นับไปตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ อ๋อ
เออเช่นการมีบุตรเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันมาแล้วไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วก็เกิดบุตรมีลูกกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วภายหลังไปจดทะเบียนสมรสพอจดทะเบียนสมรสปุ๊บเนี่ยนะครับให้ถือว่าลูกนั้นเนี่ยเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นบิดาตั้งแต่เกิดเลยแม้ว่าเด็กนั้นอายุสิบขวบแล้วก็ตาม
ค่ะ อืม แต่ถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสก็มีผลย้อนหลังได้
มีผลย้อนหลังได้นะครับในบางกรณี
สำหรับบุตร อันนี้ก็ปูพื้นกันมาตั้งแต่ก่อนจะสมรสคือการมั่นก็ถือว่าเป็นกฎหมายครอบครัวอยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะค่อยๆมาขยาย
ครับ
<laughs> เรื่องของครอบครัวนะคะ
ได้ครับ
แต่วันนี้ค่ะอาจารย์ค่ะคำถามนี้เนี่ยเป็นข่าวคราวที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับชีวิตจริงของดาราบางท่านกันด้วยนะคะ
ครับ
เป็นเรื่องของการจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะอาจารย์
อืม
ด้วยความที่สามีภรรยาหรือว่าคู่รักเนี่ยเขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
ครับ
แต่มีปัญหาเรื่องการดูแลลูก
อืม
การจดทะเบียนรับรองบุตรแล้วเนี่ยมีความสำคัญยังไง แล้วควรจะจดกันตอนไหนคะอาจารย์
ครับเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าเนี่ยมีหลายคู่มากที่เขาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วต่อมาก็มีลูกมีเต้ากันขึ้นมานะครับทีนี้การมีลูกเนี่ยนะครับทันทีที่มีลูกโดยที่ไม่มีการจดทะเบียนสมรสเนี่ยบุตรนั้นจะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นแม่เสมอไม่ว่าจะจดทะเบียนสมรสหรือไม่จดทะเบียนสมรสก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะอยู่กับแม่ก่อนนะครับแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่มีการจดทะเบียนสมรสปุ๊บเนี่ยนะครับบุตรคนนั้นก็จะเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของทั้งพ่อและแม่ทีนี้พอไม่จดทะเบียนสมรสปุ๊บเนี่ยก็เลยกลายเป็นบุตรนอกกฎหมายที่เราเรียกกันนะบุตรนอกกฎหมายในที่นี้คือบุตรนอกกฎหมายของผู้เป็นพ่อเรียกว่านอกสมรสก็ได้เพราะว่ากฎหมายไม่ได้ให้การรับรองและคุ้มครองเฉพาะบางเรื่องนะกฎหมายยังให้การคุ้มครองในบางเรื่องในกรณีมรดกเดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปในภายหน้าเอาเฉพาะตอนนี้ก่อนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลลูกทีนี้พอพ่อแม่ถ้าได้มีการจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยนะครับแล้วมีลูกขึ้นมาก็จะเกิดอำนาจปกครองบุตร
ค่ะ ค่ะ กรณีที่จดก่อนนะ
จดทะเบียนสมรสกัน
อ่าก็มีอำนาจในการดูแลบุตร หมายถึงว่าพ่อกับแม่มีสิทธิ์มีส่วนเท่ากัน
เท่ากันครับต้องปกครองร่วมกันนะครับทีนี้อำนาจปกครองบุตรสำคัญยังไง
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็อำนาจปกครองบุตรเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งกำหนดถิ่นที่อยู่ของบุตรสองก็คือดูแลเกี่ยวกับทรัพย์สินของบุตรอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ
เด็กเนี่ยเราอย่าไปนึกว่าเขาไม่มีสตุ้งสตังนะ
ค่ะ
เด็กบางคนก็เก่งนะเออสามารถทำมาหาได้เป็นนักร้องนักแสดงเป็นดารานะครับหรือไม่แน่ปู่ย่าตาทวดเนี่ยนะครับอาจจะยกทรัพย์มรดกให้เขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีฐานะเกินพ่อแม่ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจปกครองบุตรเนี่ยนะครับก็จะครอบคลุมไปถึงอำนาจเหล่านี้
อาจารย์คะ กรณีนี้เนี่ยถ้าใบเกิดเนี่ยได้เขียนว่าบิดาคือใคร
ครับ ครับ
มันก็ยังไม่ใช่การรับรองตามกฎหมายเหรอคะ
การรับรองมีสองอย่างครับคือเป็นการรับรองโดยพฤตินัยกับโดยนิตินัยนะครับการที่มีชื่อเป็นบิดาอยู่ในใบเกิดของเด็กเนี่ยนะครับเป็นการรับรองทางพฤตินัย
ค่ะ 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 ค่ะ
รวมทั้งการจูงมือไปเข้าโรงเรียนแจ้งว่าตัวเองเป็นบิดานะครับไปไหนมาไหนก็อุ้มชู
อืม
บำรุงนะครับแล้วก็แนะนำใครต่อใครว่านี่เป็นลูกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นบิดามารดาโดยพฤตินัย
อืม ค่ะ
นะครับก็พูดต่อไปเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าฟังได้ว่าเป็นบิดามารดาโดยพฤตินัยเนี่ยลูกมีสิทธิ์รับมรดกของพ่อแม้พ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตาม
คือพ่อแสดงออกว่านี่คือลูกของเรา
อ่า
สังคมรับรู้
รับรู้ครับ
ถ้าแล้วถ้าพ่อแม่ไม่มีปัญหากัน หรือว่าคนอื่นไม่มีปัญหาก็รับมรดกได้เลย
ครับลูกเนี่ยสามารถรับมรดกของพ่อแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่ก็ตาม
อืม อืม
แต่ในทางกลับกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกมีสตังค์และลูกเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับแม่นี่พ่อไปรับมรดกของลูกไม่ได้
ต้องแม่เท่านั้น
ต้องแม่เท่านั้น
ค่ะ
ทีนี้สำหรับพ่อแม่ที่เป็นพ่อแม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายมีการจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยนะครับและมีบุตรขึ้นมา นอกจากอำนาจปกครองที่เราคุยกันเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะครับมีหน้าที่ด้วยกฎหมายกำหนดหน้าที่ให้นะครับว่าจะต้องให้การอุปการะเลี้ยงดูบุตรจนกว่าบุตรนั้นเนี่ยจะบรรลุนิติภาวะหรืออ่ะและในกรณีที่
ค่ะ
บรรลุนิติภาวะแล้วก็ตามแต่ถ้าเกิดเขาเป็นบุคคลทุพพลภาพไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ค่ะ
ผู้เป็นพ่อแม่ก็ยังต้องดูแลเขาตลอด
เป็นหน้าที่ต้องดูแลทั้งพ่อทั้งแม่ต้องดูแล
เป็นหน้าที่ ทั้งพ่อทั้งแม่ที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับนี่ถ้าเกิดพ่อกับแม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันพ่อก็ไม่มีหน้าที่ตรงนี้อีกกลายเป็นผู้ไม่มีหน้าที่นะครับทีนี้ถ้าเกิดต้องการที่จะมีหน้าที่ตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าความต้องการนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่
ค่ะ
ตัวพ่อเองอาจจะต้องการนะอยากจะอุปถัมภ์ค้ำจุนอยากจะจุนเจือก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ไปทำตัวเองให้เป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายหรือผู้ที่เป็นแม่เนี่ยนะครับอาจจะมาร้องขอให้มีการแสดงว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยคือพ่อของเด็กคนนี้ลูกของตัวเองก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมทั้งเด็กเองเนี่ยก็สามารถเด็กฟ้องพ่อไม่ได้แต่เด็กสามารถที่จะไปขอให้พนักงานอัยการเนี่ยช่วยดำเนินเรื่องให้นะครับเพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งว่าเป็นพ่อที่ชอบด้วยกฎหมายและให้ไปจดทะเบียน
อืม อืม ค่ะ
รับรองบุตร
อย่างนี้มันต้องมีขั้นตอนกระบวนการพิสูจน์อะไรไหมคะอาจารย์
นะครับ อ๋อครับอันนั้นก็เป็นกระบวนการในการพิสูจน์ข้อเท็จจริง
ค่ะ
ว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นไปตามที่ร้องกันมาหรือเปล่าเป็นพ่อเป็นลูกจริงกันจริงหรือไม่อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยจะไปจบลงตรงที่ว่ามีการจดทะเบียนรับรองบุตรการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยถ้าเกิดโดยสันติวิธีนะครับต่างคนต่างเห็นพ้องด้วยนะครับก็พากันไปที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ไปที่สำนักงานเขตในกรุงเทพเนี่ยนะครับ
ค่ะ กรณีที่ตกลงกันได้
ถ้าตกลงกันได้นะครับทั้งแม่ถ้าเด็กโตพอที่จะแสดงเจตนาได้อายุสักสิบกว่าๆขึ้นไปพูดกันรู้เรื่องแล้วนะครับเด็กก็ไปด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็การจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยจะต้องให้ทั้งผู้เป็นมารดาแล้วก็เด็กเนี่ยให้ความยินยอม
ค่ะ
นะครับก็สามารถจดทะเบียนรับรองบุตรได้เลยนะครับ
ไม่ได้ยุ่งยากเหรอคะอาจารย์
ไม่ยุ่งยากเลยครับ
ถ้าหมายถึงว่าถ้าสองฝ่ายพร้อมใจกัน ก็ไปได้เลย
อ่า
กทมก็ไปเขตนี้เหรอคะ
ใช่ถ้าผู้ ครับถ้าผู้เป็นแม่กับลูกเนี่ยนะครับไปถึงพยักหน้าบอกโอเคคนนี้แหละพ่อจดทะเบียนให้ทีว่าเป็นพ่อก็จบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดติดขัดพวกนี้นะครับติดขัดพวกนี้ก็ต้องไปร้องกับศาลขอให้ศาลเนี่ยมีคำสั่งให้มีการจดทะเบียนรับรองบุตร
ค่ะ อาจารย์กรณีของการติดขัดอย่างอ่ะสมมติว่าพ่อติดขัด
ครับ ครับ
ไม่ ไม่สะดวก
ครับ
ไม่สะดวกจะ
จดทะเบียนรับรองบุตร
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์ก็แนะนำว่าให้ลูกเนี่ยไปแจ้งกับพนักงาน
ครับ
ให้ให้ไปทำเรื่อง
ไปร้องอาทำเรื่องกับศาลหรือผู้เป็นแม่ไปร้องกับศาลก็ได้
ค่ะ กรณีนี้ถ้าเกิดต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยพ่อต้องยินยอมด้วยไหมคะ
เวลาไปร้องเนี่ยนะครับขั้นตอนคงไม่จำเป็นถึงขั้นตรวจ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ
ค่ะ
นะครับการตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับเพื่อทราบผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นพยานหลักฐานชิ้นเดียวเท่านั้นนะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันยังมีพยานหลักฐานอีกเยอะแยะ
เช่น
แวดล้อมนะครับก็เช่นเนี่ยคู่ชายหญิงคู่นี้เนี่ยมีการจัดพิธีวิวาห์แต่งงานกันใหญ่โต
อืม อ๋อ
เชิญแขกเหรื่อมามากมายนะครับเออแล้วก็เนี่ยไปอยู่กินกันที่นี่นะครับทำงานกันอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยพยานเหล่านี้เนี่ยเป็นพยานแวดล้อมที่จะมาสืบพยานได้นะครับว่า
ค่ะ อ๋อ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นพ่อของเด็กคนนี้นะครับรวมทั้งการพาไปโรงเรียนเนี่ยเช้าขึ้นมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหน้าโรงเรียนเย็นก็ไปรับกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการตรวจ ดี เอ็น เอ ซึ่งอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้
ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีหลักฐานเหล่านี้ก็สามารถใช้ยืนยันได้เหมือนกัน
นะครับ เหล่านี้ก็ ใช่ครับ
กลับกันค่ะอาจารย์ บางกรณีค่ะ พ่ออยากจดมากแต่แม่ไม่ให้จดค่ะ
ครับ ครับก็นี่แหละครับเป็นปัญหาที่จะต้องไปร้องศาลอีกเหมือนกัน
ใช้วิธีการเดียวกันได้
ใช่ก็คือไปร้องศาลนะครับไปร้องศาลเสร็จแล้วก็ตัวเองก็ต้องแสดงด้วยนะครับว่าตัวเองเป็นพ่อของลูกคนนี้ก็ทำนองเดียวกันอาจจะไม่ต้องตรวจ
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ นะครับก็ใช้พยานหลักฐานเท่าที่มีอยู่ประมวลนะครับทีนี้ในกรณีพ่อไปร้องเพื่อขอให้มีการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยโดยหลักการก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยหลักการก่อนเนี่ยศาลมักจะเห็นแก่สวัสดิภาพของเด็ก
ก็เอาประโยชน์ของเด็กเป็นที่ตั้ง
เอ่อประโยชน์ของเด็กเป็นที่ตั้งในเมื่อมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขามีความสามารถในการอุปการะเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมาแสดงตนว่าจะเป็นบิดานะครับเพื่อไปจดทะเบียนรับรองบุตรซึ่งทำให้เขามีหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
พอทันทีจดทะเบียนรับรองบุตรปุ๊บเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ต้องอุปการะเลี้ยงดูละเออมีหน้าที่ต้องทำอย่างนั้นในฐานะพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อสวัสดิภาพที่ดีของเด็กเนี่ย
ค่ะ
จะได้ง่ายกว่าจะได้ง่ายกว่าผู้เป็นแม่ไปร้อง
อืม ค่ะ
ผู้เป็นแม่ไปร้องเนี่ยศาลก็อาจจะสงสัยนะว่ามันจริงหรือเปล่าเออนะครับอยู่ๆไปตู่ว่าใครก็ไม่รู้หาว่าเป็นพ่อของเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสืบพยานกันเยอะแยะหน่อย
ค่ะ เพราะฉะนั้นการจดทะเบียนรับรองบุตรค่ะอาจารย์เพื่อป้องกันจะไม่ให้เกิดปัญหาความยุ่งยากเนี่ย
ครับ อืม
ควรจะจดกันก่อนไหม หรือว่าจะยังไงดีคะ
จดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยโดยหลักการแล้วก็คือถ้าจะให้สงบราบเรียบเนี่ยนะครับจำเป็นต้องอาศัยความสมัครใจ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ทั้งคุณลูกด้วยแต่ถ้าเกิดมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่สมัครใจปุ๊บแล้วต้องไปศาลมันก็จะยุ่งยากแหละแล้วก็ความจำเป็นในการจดทะเบียนรับรองบุตรเนี่ยนะครับก็ต้องดูว่าเขาจะจดไปทำไม
ค่ะ
นะครับก็มีเยอะแยะที่เขาอยู่กันโดยสงบเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีการจดทะเบียนทั้งสมรสทั้งจดทะเบียนรับรองบุตรก็มีก็ต้องมาดูว่าเหตุผลมันคืออะไรอย่างในกรณีที่เป็นข่าวเป็นคราวกันอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
จริงแล้วเนี่ยพ่อผู้เป็นพ่อเนี่ยมีอำนาจในการที่จะไปเยี่ยมเยียนลูกตามโดยพฤติการตามสมควรอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าต้องการแค่สิทธิ์ในการไปเยี่ยมเยียนเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องถึงขนาดมีเรื่องมีราวเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปขนาดนี้นะครับ
ไปร้องกัน อืม ค่ะจริงๆเรื่องของอนาคตมันก็พูดยากเนาะอาจารย์ว่ามันจะเกิดอะไรหรือว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
อืม ก็อยากให้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขนะครับใช่
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่ลูกๆก็อยากจะเห็นพ่อแม่อยู่กันพร้อมหน้า แต่เมื่อมันเกิดปัญหาแล้วเอาเป็นว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าเอาประโยชน์ของลูกเป็นที่ตั้งเถอะเนาะว่าลูกจะได้รับประโยชน์อะไรกันบ้างนะคะ
ครับ ใช่ถูกต้อง ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อหาสาระที่เราพูดคุยกันก่อนใน อี พี แรกนะคะ อี พี ต่อไปค่ะ ยังมีกฎหมายเรื่องของครอบครัวมาอีกหลายเรื่องนะคะ ท่านที่อยากจะแสดงความเห็นหรือฝากคำถาม ก็ใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะวันนี้อาจารย์ชัยยงอาชานนท์และดิฉันนฤมลพุกยมลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Family Buddy of Your Life.
สนับสนุนโดย สสส.